ไปที่วงการ K-POP กันบ้างดีกว่า เรียกว่าสะเทือนวงการ K-POP เกาหลีใต้กันเลยทีเดียวคุณผู้ชม หลังจากที่อีแจซัง CEO ค่ายเพลงยักษ์นะครับ อย่าง HYBE นี่แหละเขาได้ออกมาแถลง ขอขมาแฟนคลับของศิลปินเป็นจำนวนมากเลย หลังจากที่สภาแห่งชาติกับกระทรวงวัฒนธรรมเกาหลีใต้ได้ทำการตรวจสอบประเด็นของการกดขี่และบูลลี่ศิลปินในวงการ K-POP นะครับ และพบว่ามีเอกสารที่เกี่ยวข้องของทางบริษัทเนี่ยหลุดออกมา ซึ่งเอกสารดังกล่าวมีจำนวน หมื่นแปดพัน หน้าด้วยกันนะ เนื้อหาในเอกสารดังกล่าวเนี่ยมีการพูดถึงศิลปินของค่ายอื่นๆในวงการ K-POP ทุกค่ายเลย แถมเนื้อหาเนี่ยก็เป็นการบูลลี่ดูถูกศิลปินค่ายอื่นๆแบบเสียเสียหายหายนะครับ เช่น สมาชิกวงเดบิวต์เมื่อพวกเขามีหน้าตาที่น่าเกลียดที่สุด ไม่มีใครมีหน้าตาเหมือนไอดอลและศัลยกรรมก็มากเกินไป สมาชิกคนอื่นๆไม่น่าดูดึงดูดอย่างน่าตกใจอะไรทำนองนี้นะฮะ คือเหมือนไปโจมตีไปบูลลี่ค่ายอื่นเขานี่แหละ รวมทั้งยังมีการเปิดเผยด้วยว่าลิซ่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่เคยถูกพาดพิงด้วยนะ มีการกล่าวหาในทำนองว่าตอนออกทัวร์คอนเสิร์ตกับวงแบ็คพิงค์เพลงดังติดชาร์ตได้เพราะปั่นโหวตและในเอกสารก็ยังมีระบุว่า HYBE เนี่ยมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำให้ภาพลักษณ์แฟนดอมของลิซ่าดูไม่ดีในสายตาสาธารณชนด้วยนะครับและทั้งพยายามตั้งชื่อแฟนดอมของศิลปินในค่ายตัวเองให้คล้ายแฟนดอมของลิซ่าเพื่อเกาะกระแสลิซ่าแล้วก็มาปั่นให้วงในค่ายตัวเองดังบ้างแต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งตอนแรกที่เอกสารดังกล่าวหลุดออกมานะครับทางค่าย HYBE เองเขาออกมาแก้ตัวนะเขาบอกว่าเป็นเพียงเอกสารรายงานติดตามผลความคิดเห็นของกลุ่มแฟนคลับที่ร่างขึ้นนะครับโดยอ้างอิงจากปฏิกิริยาของสาธารณชนนะครับจากชุมชนแล้วก็ในโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับกลุ่มภายในขนาดเล็กไม่ได้สะท้อนจุดยืนของ HYBE แต่มาต่อมาเนี่ยประชาชนเกาหลีใต้ก็เริ่มออกมาประท้วงกันมากขึ้นนะคุณผู้ชมมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้หนักขึ้นถึงขั้นที่หนึ่งในศิลปินที่อยู่ภายใต้ของ HYBE เนี่ยก็ยังออกมาวิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยทาง CEO ของ HYBE เองก็ได้ออกมาประกาศนะครับไล่หัวหน้าแผนกคนที่ทำเอกสารดังกล่าวออกจากบริษัทไป แล้วก็ออกมาแถลงขอขมากับแฟนคลับด้อมต่างๆ แล้วก็ยอมรับว่าเนื้อหาในเอกสารเนี่ยไม่เหมาะสมทำให้ค่ายและศิลปินในสังกัดถูกเข้าใจผิด แล้วก็จะทำการติดต่อไปยังค่ายเพลงต่างๆที่ถูกพาดพิงในเอกสารเพื่อทำการขอโทษทางค่ายและศิลปินที่ถูกพาดพิงโดยตรงต่อไปด้วยนะฮะโอ้โหก็ถือว่าเป็นแค่พนักงานนะนะหัวหน้าแผนกที่ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตวาระระดับประเทศเลยนะครับของวงการ K-POP เกาหลีใต้นะฮะ